งวดนี้ไม่ต้องลองอะไรใหม่ เราจะใช้สูตรที่คุ้นมือและใช้งานกันมาอย่างต่อเนื่อง วิเคราะห์ครบทุกหลักบนล่าง คัดเด่นแบบไม่เยอะแต่ตรงจุด ก่อนปิดคลิป ผมจะสรุปโค้งสุดท้าย จับชุด สอง ตัว สาม ตัวให้เลือกแบบชัดเจน ถ้าคุณชอบแนวมั่นใจ ดูเลขเป็นระบบ คลิปนี้ห้ามพลาดครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ คลิปนี้ผมมีแนวทางหวยรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตร บวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือแนวทางเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติ ไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ หนึ่ง เลขนี้เป็นแนวทางจากสูตร ไม่ใช่เลขฟันธง สอง ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ สาม เล่นพอดีไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel นะครับในคลิปนี้นะครับเรามาสรุปโค้งสุดท้ายหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม หกแปด นะครับ ผมก็ยังอยู่ที่ศูนย์พักพิงอยู่นะครับอันนี้ปลีกตัวมาหาที่เงียบๆนะครับอัดคลิปให้นะครับ เพื่อ เอฟ ซี บางท่านจะรอนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อจะจับชุดเลขกันเองนะครับ ผมจะพามาดูเลขเด่นกันก่อนเนาะที่มาที่ไปนะครับก่อนจะสรุปนะครับ เริ่มที่ใบแรกนะครับ เป็นเด่นรอยรอสอนอก็คือร้อยสิบหน่วยนะครับเด่นบนทุกหลัก เจ็ดตัวหนึ่งสูตรแปดตัวหนึ่งสูตรนะครับเดินมาแล้วเจ็ดร้อยกว่างวดนะครับเป็นสูตรเก่า จากปีหกสี่ กับปีหกหนึ่งนะครับให้ดูขวามือนะครับในช่องคำว่าชนนะครับให้ดูด้านล่างนะครับ อ่ะนี่นะครับดูด้านล่างสุด เลขเด่นงวดนี้นะครับสิบหกธันวานะครับตัวชนสองสูตรนะครับสอง ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับ อ่าจดไว้นะครับ อ่าทีนี้เราไปต่อกับเด่นร้อยสิบนะครับ อ่าทีนี้มาต่อกับเด่นร้อยสิบนะครับเด่นแปดตัวสองสูตรสามร้อยกว่างวดเป็นสูตรเก่าจากปีหกศูนย์นะครับ ให้ดูเลขชนขวามือนะครับให้ดูด้านล่างนะครับ อ่านี่นะครับขวามือตัวชนสองสูตรนะครับหนึ่ง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้านะครับ อ่าพิจารณากันเองนะครับผมจะไปแบบเร็วๆรัวๆเลยนะครับ อ่าไปต่อกับร้อยหน่วยนะครับ เรามาต่อกับเด่นร้อยหน่วยแปดตัวสองสูตรนะครับทะลุโปรแกรมเจ็ดร้อยกว่างวดนะครับ เป็นสูตรเก่าจากปีห้าเก้า หนึ่งสูตร ปีหกหนึ่ง หนึ่งสูตรนะครับเลขเด่นเลขชนให้ดูขวามือนะครับ ดูขวามือตัวชนนะครับช่องเลขชนให้ดูด้านล่างนะครับ อ่าในงวดนี้ตัวชนนะครับศูนย์ สอง สาม ห้า หก แปด เก้านะครับ อ่าพิจารณากันเองนะครับต่อไปหลักร้อย เอามาต่อกับหลักร้อยนะครับเลขเด่นเลขชนนะครับให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ด้านบนเกิดดีดนะครับให้เลือกเจ็ดตัวขวามือนะครับสาม ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด หกนะครับดูอดีตด้านบนนะครับ อ่าเลขหลัก หลักร้อยจะเป็นสีแดงนะครับ ในอดีตจะแทนด้วยสีแดงนะครับเลขสองล่าสุดออก สอง ห้า สองนะครับดูซ้ายมือเลขที่ออกนะครับสอง ห้า สอง เห็นได้ว่าเดินขวามือหมดเลยนะครับเลขสีแดงนะครับอ่าต่อไปหลักสิบ เอามาต่อกับหลักสิบนะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับให้เลือกซ้ายมือเจ็ดตัวนะครับหนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า หก สี่อันนี้คือเด่นหลักสิบบนนะครับดูอดีตเป็นตัวอย่าง เลขห้านะครับอยู่ซ้ายมือมันออกห้าสองนะครับงวดที่แล้วนะครับ อ่าก็น่าจะเดินต่อเนาะซ้ายมือนะครับเจ็ดตัวต่อไปหลักหน่วย เอามาต่อกับหลักหน่วยนะครับเลขเด่นเลขชนให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ อ่าให้เลือกสัก เจ็ดตัวขวามือศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ดดูเหมือนจะเป็นเลขคี่ซะมากกว่านะครับดูดีด้านบนเลขสีน้ำเงินนะครับเลขสองล่าสุดดูซ้ายมือเลขที่ออก สอง ห้า สองนะครับเข้านะครับเลขสองอยู่ขวามือหมดเลยนะครับนี่ พูดผิดเลขสีน้ำเงินอยู่ขวามือหมดเลยนะครับ เลขห้าเลขแปด พิจารณากันเองนะครับต่อไปสิบหน่วย มาต่อกับสิบหน่วยบนนะครับแปดตัว ทะลุโปรแกรมก็คือเจ็ดร้อยกว่างวดนะครับเป็นสูตรเก่าจากปีหกศูนย์ หนึ่งสูตรปีห้าเก้า หนึ่งสูตรเลขเด่นเลขชนนะครับให้ดูขวามือมีคำว่าชนนะครับให้ดูด้านล่าง และนี่คือเลขชนทั้งสองสูตรนะครับหนึ่ง สอง สาม ห้า หก แปดนะครับ งวดที่แล้วตัวชนมาเลขสองนะครับเข้าหลักหน่วยเนาะเพราะว่าสูตรนี้คือสิบหน่วยนะครับมันออกห้าสอง ดูซ้ายมือนะครับเลขที่ออก สอง ห้า สองนะครับพิจารณากันเองนะครับต่อไปแต้มรวมสามตัว เอามาต่อกับแต้มรวมสามตัวบนนะครับ แต้มเด่นแต้มชนนะครับให้ดูขวามือนะครับ ขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่างสังเกตเลขสีแดงนะครับ อดีตจะเป็นเลขสีแดง ให้เลือกสักเจ็ดตัวขวามือนะครับ ห้า เจ็ด ศูนย์ หก แปด สี่ สองนะครับ ดูเหมือนจะเป็นเลขคู่นี่ เลขคู่อยู่ขวามือหมดเลย ศูนย์ สอง สี่ หก แปด ดูอดีตด้านบนเลขเก้าขวามือนะครับสีแดง ดูซ้ายมือเลขจะออกสอง ห้า สองนะครับบวกกันก็ได้เก้านะครับ พิจารณากันเองนะครับ ต่อไปแต้มรวมหนึ่งร้อยสิบ เอามาต่อกับแต้มรวมหนึ่งร้อยสิบนะครับแต้มเด่นแต้มชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับให้เลือกเจ็ดตัวขวามือนะครับสี่ ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง เจ็ดอันนี้คือแต้มรวมหนึ่งร้อยสิบนะครับดูอดีตด้านบนเลขเจ็ดอยู่ขวามือนะครับสีแดงนะครับ ดูซ้ายมือเลขที่ออกสอง ห้า สองเนาะสองกับห้านะครับร้อยกับสิบบวกกันก็ได้เจ็ดนะครับ ต่อไปแต้มรวมร้อยหน่วย มาต่อกับแต้มรวมร้อยหน่วยนะครับแต้มเด่นแต้มชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับให้เลือกเจ็ดตัวซ้ายมือนะครับสาม เก้า ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์นะครับดูเหมือนจะเป็นเลขคี่นะครับดูอดีตด้านบนเลขสีแดงอยู่ซ้ายมือนะครับ อ่าทีนี้ดูซ้ายมือเลขที่ออกนะครับสอง ห้า สอง ร้อยหน่วยก็คือสองกับสองนะครับบวกกันก็ได้สี่นะครับอันนี้งวดที่แล้วได้ตัวอย่างนะครับ อ่าต่อไปสิบหน่วยนะครับแต้มรวมสิบหน่วย มาต่อกับแต้มรวมสิบหน่วยนะครับแต้มรวมสูตรนะครับสองตัวบนสูตรรวมแต้ม อ่าเลขเด่นเลขชนโอ้ไม่ใช่แต้มเด่นแต้มชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ขวามือนะครับให้ดูด้านล่าง อ่าให้เลือกเจ็ดตัวขวามือนะครับหก หนึ่ง สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ แปดนะครับ อันนี้คือแต้มเด่นหนึ่งร้อยสิบนะครับ อ่าดูด้านบนสังเกตเลขสีแดงนะครับเลขเจ็ดอยู่ขวามือนะครับทีนี้ดูซ้ายมือเลขที่ออกห้า สองนะครับ ห้ากับสองบวกกันก็ได้เจ็ดนะครับ อ่าพิจารณากันเองนะครับ ต่อไปสรุปสามตัวตรงนะครับ มาต่อกับสรุปสามตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับคนหมุนไม่แม่นนะครับเหมือนหวยลาวเลย อ่ารัฐบาลนะครับ รัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมหกแปดนะครับชุดสรุปอยู่ด้านล่างนะครับเลขสีแดงนะครับชุดสามตัวตรง ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับฟังดูก่อนเดี๋ยวเน้นให้นะครับ รวมทั้งหมด สี่สิบเอ็ดชุดนะครับ ได้แก่ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์สี่แปด ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดห้า สามสี่แปด สามห้าเจ็ด สามเจ็ดห้า สามเก้าห้า สามเก้าแปด ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดห้า ห้าเก้าสาม ห้าเก้าแปด หกหนึ่งห้า หกหนึ่งเจ็ด หกหนึ่งเก้า หกเก้าหนึ่ง หกเก้าสาม หกเก้าห้า เจ็ดศูนย์แปด เจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ดสี่สาม เจ็ดห้าสาม เจ็ดเจ็ดสาม แปดสี่สาม แปดหกศูนย์ แปดหกหนึ่ง แปดเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดสาม แปดเจ็ดห้า แปดเก้าหนึ่ง แปดเก้าสาม แปดเก้าห้า เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าห้าหนึ่ง เก้าหกศูนย์ เก้าหกหนึ่ง เก้าเก้าแปด ใครฟังไม่ทัน จดไม่ทัน แคปไม่ทัน กดหยุดนะครับ แตะที่ตรงหน้าจอนะครับ แล้ววิดีโอมันก็จะหยุดนะครับ เมื่ออยากให้มันเดินต่อก็แตะซ้ำที่เดิมนะครับ แตะตรงหน้าจอ หรือจะดูด้านล่างนะครับ แถบด้านล่าง มีแถบสีแดงวิ่งนะครับ มันวิ่งถึงตรงไหนก็แตะตรงนั้น เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ลากไปข้างหน้า ลากไปข้างหลังนะครับ อ่ะ ทีนี้ผมจะเน้นให้นะครับ ผมเน้นเลขสี่กับเลขหกนะครับ สิบหน่วยที่ติดเลขสี่กับเลขหกนะครับ ให้เน้นตัวนั้น อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ อ่า นี่นะครับ ศูนย์สี่แปด นะครับ มีสี่นะครับ ติดสิบหน่วยนะครับ สิบหน่วยเน้นสี่กับหกนะครับ อันนี้ติดเลขสี่ ศูนย์สี่แปด นะครับ อ่ะ ไปอีก อ่ะ นี่นะครับ สามสี่แปด นะครับ มีเลขสี่อยู่ในสองตัวบนนะครับ อ่ะ ต่อไป ถึงตรงไหน อ่า ไม่มี มาถึงเลขหกหลักร้อย อ่า นี่นะครับ เจ็ดสี่สาม นะครับ มีเลขสี่นะครับ อ่า ต่อไป แปดสี่สาม นะครับ มีเลขสี่ อ่า นี่ก็ แปดหกศูนย์ นี่นะครับ แปดหกศูนย์ มีเลขหกนะครับ แล้วก็ แปดหกหนึ่ง นะครับ มีเลขหกนะครับ อ่า ต่อไป อ่า เก้าหกศูนย์ เก้าหกหนึ่ง นะครับ อ่า ที่มีสี่หรือหกนะครับ อ่า ตัววิ่งรูดสองตัวบนนะครับ สี่กับหกนะครับ ตัววิ่งรูดพูดง่ายๆนะครับ เป็น เป็นตัวรูดนะครับ สี่กับหก อย่างที่ผมบอกนะครับ ผมเน้น สี่กับหก สิบหน่วยบนนะครับ เป็นเลขเด่นเด้อ ไม่ใช่มาคู่กันเด้อ สี่หกเนี่ย ลาว มันมาเลขลาวแล้วเนาะ สี่ห้า สี่หก หรือจะมาคู่กันก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าตามสูตรแล้วมันจับคู่มาได้แบบนี้นะครับ ทวนให้อีกทีหนึ่ง ที่มีเลขสี่และเลขหก อ่ะ ชุดแรกนะครับ ศูนย์สี่แปด สามสี่แปด มาถึงตรงไหน ลืมแล้ว อ่ะ เจ็ดสี่สาม นะครับ แปดสี่สาม แปดหกศูนย์ แปดหกหนึ่ง เก้าหกศูนย์ เก้าหกหนึ่ง นี่ที่มีเลขสี่เลขหกนะครับติดลองพิจารณากันดูเด้อ อ่าใครทุนน้อยก็เอาเฉพาะตัวที่ผมเน้นให้ก็ได้นะครับที่ติดเลขสี่หรือเลขหกนะครับ ตรงนั้นก็ทิ้งไปโลดนะครับผิดถูกอยู่ที่ดวงด้วย อยู่ที่คนหมุนนะ ผิดถูกอยู่ที่คนหมุนนะครับ อ่าต่อไปสรุปสองตัวบนนะครับ อ่ามาต่อกับสรุปสองตัวบนนะครับรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมหกแปดอันนี้สองตัวบนนะครับสองตัวตรงนะครับ ถ้ามันออกกลับแสดงว่าคนหมุนไม่แม่นนะครับอาดูเลขชุดสีแดงนะครับด้านล่างนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับฟังดูก่อนนะครับรวมทั้งหมดยี่สิบหกชุดได้แก่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ สาม สี่ แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า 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 เจ็ด ห้า เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า หก แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า แปด อย่างที่ผมบอกนะครับใครดูไม่ทันฟังไม่ทันแคปไม่ทันกดไม่ทัน แคปไม่ทันก็กดหยุดนะครับ แตะที่ตรงหน้าจอนะครับวิดีโอก็จะหยุดนะครับ เมื่ออยากให้เล่นต่อก็แตะซ้ำนะครับ อ่าผมเน้นสี่กับหกนะครับสองตัวบนนะครับเน้นสี่กับหก เราก็มาเลือกเอานะครับเลือกดูนะครับ คู่ไหนที่มีเลขสี่คู่ไหนที่มีเลขหกอ่านี่นะครับสี่ สาม สี่ แปดมีเลขสี่นะครับ อันนี้หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า หก แปดมีเลขหกนะครับ อ่านอกนั้นก็ทิ้งโลดเนาะสำหรับคนทุนน้อยนะครับ นี่นะครับที่ผมเน้นนะครับสี่ สาม สี่ แปด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า หก แปด รวมทั้งหมดหกชุดนะครับที่ผมเน้นนะครับส่วนอีกยี่สิบชุดก็ เอาไปทิ้งขยะก็ได้นะครับ แล้วแต่ดวงเนาะ อ่าจะผิดหรือจะถูกอยู่ที่คนหมุนนะครับ ถ้าคนหมุนถ้าคนหมุนแม่นก็จะออกตามที่ผมเน้นนะครับสี่ สาม สี่ แปด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า หก แปดนะครับอ่าไปแบบรีบๆเลยนะครับ สถานการณ์ไม่ไม่ค่อยสู้จะดีนักนะครับ ตอนนี้ผมลี้ภัยอยู่เออบอกอีกแล้วเนาะบางคนก็ยังไม่รู้ก็บอกอีก บางคนก็ยังไม่ทราบก็บอกซ้ำนะครับผมลี้ภัยอยู่นะครับ อยู่ในศูนย์พักพิง อ่าต่อไปเป็นสิบล่างนะครับหรือหลักพัน อ่ามาต่อที่สิบล่างนะครับเมื่อกี้พูดผิดเนาะนึกว่าหวยลาว ว่าสิบล่างกับหลักพัน อันนี้หวยไทยมันมีเป็นสิบล่างอย่างเดียวนะครับอ่าเลขเด่นเลขชนนะครับให้ดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับมันมี สามหมื่น กว่าสูตร ฉะนั้นมันมีคะแนนบอกอ่าในในแผ่นนี้ไม่มีบอกนะครับคะแนน ผมเลือกมาให้แล้วเนาะผมดูมาให้แล้วนะครับเลขเด่นดูด้านล่างนะครับ ด้านบนคืออดีตนะครับให้เลือกขวามือเจ็ดตัวนะครับเก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม สอง หกนะครับดูอดีตด้านบนเลขสีชมพูงวดล่าสุดอยู่ขวามือเลขสองนะครับดูซ้ายมือเลขที่ออกสองสองนะครับ พิจารณากันเองนะครับต่อไปหลักหน่วยนะครับหน่วยล่าง มาต่อกับหลักหน่วยล่างนะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับมันมี สามหมื่น กว่าสูตรนะครับ อ่าดูขวามือเด้อเลือกขวามือนะครับพูดผิดให้เลือกขวามือเจ็ดตัวสอง ห้า เก้า แปด สี่ หก หนึ่งนะครับดูอดีตด้านบนเลขสีเขียวเลขสองอยู่ขวามือนะครับดูซ้ายมือเลขที่ออกสองสองนะครับงวดที่แล้วนะครับก็น่าจะเดินต่อนะครับเจ็ดตัวนี้นะครับอ่าต่อไปเป็นเด่นล่างนะครับ มาต่อกับสิบหน่วยล่างหรือเด่นล่างนะครับเด่นแปดตัวสามสูตรนะครับเจ็ดร้อยกว่างวดเป็นสูตรอ่าเป็นสูตรเก่าๆนะครับจากปีหกสองกับ ปีหกสี่นะครับ จึงตั้งชื่อว่า วี พี นะครับ อ่าดูตัวชนนะครับ ตัวชนขวามือนะครับระหว่างสามสูตรนะครับดูตัวชนขวามือมันมีคำว่าชนบอกนะครับ สังเกตดีๆนะครับให้ดูด้านล่างด้านบนคืออดีตนะครับ อ่าในงวดนี้นะครับเลขชนทั้งสามสูตรนะครับ ศูนย์ สาม สี่ เจ็ดนะครับ เดาว่าน่าจะเดินต่อศูนย์ สาม สี่ เจ็ด อ่างวดที่แล้วนะครับตัวชนมาเลขสองนะครับทีนี้ดูซ้ายมือนะครับเลขที่ออกตรงสองนะครับ อ่าพิจารณากันเองนะครับต่อไปแต้มรวมสองตัวล่าง อ่ามาต่อกับแต้มรวมสองตัวล่างนะครับสูตรรวมแต้มแต้มเด่นแต้มชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ด้านบนคืออดีตนะครับให้เลือกเจ็ดตัวซ้ายมือนะครับเก้า หก เจ็ด สี่ ศูนย์ สอง ห้าอันนี้คือแต้มรวมสองตัวล่างนะครับดูอดีตด้านบนเลขสีแดงเลขสี่อยู่ซ้ายมือนะครับดูซ้ายมืออีกทีหนึ่งเลขที่ออกสองสองนะครับงวดที่แล้วบวกกันนะครับได้สี่ อ่าพิจารณากันเองนะครับต่อไปสรุปสองตัวล่าง มาต่อกับสรุปสองตัวล่างนะครับรัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมหกแปดนะครับสองตัวล่างเลขชุดสีแดงนะครับอยู่ด้านล่างนะครับ ไม่มากเกินไปนะครับ รวมทั้งหมดสิบสี่ชุดนะครับได้แก่ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สี่ สาม หก สาม เก้า ห้า สี่ ห้า หกนะครับ หรือจะนำสิบหน่วยบนมาตัดก็ได้นะครับสี่กับหกนะครับก็มีศูนย์ สี่นะครับ อ่า ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ สาม หก ห้า สี่ หก สี่นะครับ ก็ใส่ทั้งหมดเลยก็ได้เนาะรวมทั้งหมดสิบสี่ชุดเอง ก็จัดทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนใครมีเลขเด่นเลขดังนะครับมีสูตรของตัวเองที่แม่นๆนะครับ นำมาเทียบและตัดสินใจกันเองนะครับผมให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ อ่ะก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งมีเงินทองนะครับขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยนะครับเวลาผมลงคลิประบบก็จะแจ้งเตือนคุณก็กดเข้าไปดูนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ